สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับลูกสาวแม่ยายเนาะจ้า สิพามาชมสวนคือเก่า หลังจากที่ห่างหายไปเกือบ 1 อาทิตย์ คุณแมนติดงานเยอะ ก็เลยไม่ได้ลงมาถ่ายคลิป วันนี้ประเดิมวันแรก ลูกสาวแม่ยายจะพามาดูผลผลิต หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ มาเบิ่งจ้ะ พริกเฮาก็เป็นลูกแล้ว นี่ ได้กินแน่นอน ออกแล้วหนึ่งลูก กกนี้สิออกตามหลังกกนั้น แต่กกนั้นยังบ่มีสักหน่วย ออกดอกก่อน ตัวนี้ออกหมากแล้ว มะเขือลูกสาวแม่ยายก็ดกดก มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่ง นี่มาเบิ่ง ป๊าด กกเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ เป็น 10 เลยจ้ะ ต้นนี้ เยอะเยอะ มะเขือม่วงลูกสาวแม่ยายก็เต็มต้น มีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้โห พูดไม่ออกเลย ตื่นเต้น เป็นทุกต้นเลยจ้ะ นี่ ต้นนี้ก็ เยอะแล้ว สี่ห้าลูก หลังจากที่เก็บไปวันนู้น แล้วก็ต้นนี้ โอ้โห เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายจะชวนคุณแมนเก็บกลับไปกินที่บ้าน นี่ภูมิใจนำเสนอตัวนี้เด้อ เยอะเยอะ นี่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 พี่น้อง ป๊าด แป๊บเดียวลูกชายแม่ยายไม่ได้มาสัก 2-3 วัน โอ้ นี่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  สะออน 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 มีแต่ต้นดกๆ อันนี้ก็กำลังเป็นดอก ออกลูกเล็กๆ อันนั้นก็เหมือนกัน มะเขือขาวก็น่าจะได้สักหนึ่งถุงถ้าเก็บขาย มันแอบอยู่ใบมันดก แต่ลูกสาวแม่ยายอยากนำเสนอ ถั่วพุ่มของเราเป็นแล้ว ไปเบิ่งจ้า ไปเบิ่ง มาจ้า มาจ้า นี่ เป็นละเด้อ เป็นละเด้อ นี่จ้า ได้กิน ได้กิน นี่ได้กินก่อนเอ็ดหน้าแน่นอน นี่จ้า ถึงแม้เพลี้ยจะกินหน่อย เราก็แบ่งกันกินกับเพลี้ย คุณแมนทำปุ๋ยเคมีลดแล้ว ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี <laughs> พูดผิด วิธีแบบเอาน้ำสไลด์มาลด คุณแมนบอกว่าก็ได้ผลอยู่ ถึงแม้ไม่ออก 100% แต่ก็โอเคอยู่จ้ะ นี่ทุกต้นออกหมดแล้ว นี่ อันนี้โตกว่าเพื่อนเลย เพิ่นใกล้น้ำกว่าหมู่ เพิ่นก็เลยใหญ่กว่าหมู่ ทีนี้หมดปัญหาเพลี้ยก็ตามด้วยมดแดงไฟ มดคันไฟ หลังจากลูกสาวแม่ยายพาชมฝั่งนี้เสร็จ ลูกสาวแม่ยายจะพาไปดูแตงร้าน ไปชมกันเลยจ้า มาจ้า มาจ้า ออกดอกเยอะเยอะ นี่ออกแล้ว กำลังเป็นอะไรเนาะ เขาเรียกอะไร กระต่อม เป็นเล็กๆ ลูกเล็กๆ เท่านี้ นี่กำลังออกเยอะๆ จ้ะ เดี๋ยวจะให้คุณแมนทำค้างให้เพิ่นไต่ขึ้น แต่เพิ่นผัดล้มมาทางนี้ ทำค้างให้แบบนั้นผัดไม่ขึ้น อันนี้น่าจะขึ้นอยู่นะ ขึ้นค้างอยู่นะ ให้ขึ้นตรงนี้ คิดว่า นี่ ได้กินอยู่ โอเค อันนี้ก็ แต่ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นอะไรกินก็ไม่รู้ ดึงกลับ ย้อนกลับให้ขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายจะให้คุณแมนทำ เอาเชือกมาขึง มัดตรงนี้ให้ไต่ขึ้น ป่ะ ไปดูทางนู้น ออกทุกต้น ใหญ่ที่สุดจะเป็นตัวนี้นะ จะเป็นตัวนี้เด้อ ใหญ่ที่สุด นี่ อ้าว อันนี้ก็ออกตรงนี้ได้ ขึ้นออกในดินได้ ตัวนี้เป็นต่ำๆ มันไม่จับไม้ขึ้น เสียดาย เสียดาย ส่วนทางนี้ ตุย แต่เป็นลูกทุกต้นได เรียบร้อยเลย ไม่ได้ลงมารดน้ำ ไม่เป็นไร กินฝั่งนู้นก็ได้ ฝั่งนี้ก็ บางทีถ้ารดน้ำอาจจะฟื้น อาจจะคืน ส่วนถั่วตัวนี้ ชื่อผัดถั่วปี ข้าเจ้าเคยบอกว่าเป็นปีถึงจะออก ผัดมามื้อนี้ผัดอ้อลูกแล้วจ้ะ อ้อหน่วยละนี่ กำลังเป็นดอกออก ได้กิน ได้กิน ผลผลิต ว้าว ได้จักหน่วยเนาะ หมากสลีน้อย นี่ ต้นเล็กๆก็เป็นอยู่เด้อ ได้ทุกต้น ต้นละลูก โอ้โห ผักกาด ผักกาดแก้ว ลูกสาวแม่ยาย แห้งแล้งเหลือเกิน จะห่อก็ไม่ห่อแล้ว อากาศร้อน ส่วนหอมก็กำลังสวย นี่ ส่วนมะเขือลูกสาวแม่ยายก็แดงสุกหมดแล้ว ได้อยู่หกลูก อันนี้ก็ให้เพิ่นตุยเก็บผลผลิตแล้วก็จะรื้อแล้วก็จะปลูกใหม่ ชีฝรั่งก็เป็นดอกเป็นพุ่มหมดแล้ว อันนี้คุณแมนตัดให้แตกยอดแทงยอดใหม่ แถวนี้ก็จะปลูกใหม่ จะรื้อออก เก็บผลผลิตออกแล้วก็รื้อใหม่จ้ะ นี่อันนี้ก็คือเม็ดผักหอม ที่มันแก่แล้วก็จะเอาเม็ดเพิ่นนี้ไว้ทำพันธุ์ต่อไป ตากแดดให้แห้งแล้วก็เอาทุบๆใส่ถุงแล้วก็ไว้ปลูกอีกครั้งต่อไปจ้ะ สำหรับผักหอมนี่เนาะ ก็จะปล่อยให้เพิ่นตุยแล้ว เหมือนดินมันไม่สวยจ้ะ อันนี้ปลูกผักหอมไม่สวย สลัดนี่ก็แก่แล้ว ผักกาดดอกก็เช่นกัน ก็จะปล่อยให้เพิ่นตุยแล้ว ลูกสาวแม่ยายกับคุณแมนก็จะวางแผนย้ายขึ้นไปปลูกแค่ตรงริมห้วยอย่างเดียวทีนี้ ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้ ลูกสาวแม่ยายคิดอย่างเดียวแต่ว่าเป็นผักกาดขาว มันห่อ เหมือนนี่ห่อ อันนี้ก็กำลังจะห่อ แต่ไม่ได้กิน ปลูกไว้เฉยๆ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรผักอันนี้ แต่เพื่อนบอกว่าเอาไปคั้นส้มผัก มีเพื่อนแนะนำมา ยังสวยอยู่ จะไม่ปลูกแล้วทีนี้ตรงนี้จะปล่อยแล้ว นู่นจะไปปลูกฝั่งนู่น ริมห้วยเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ลูกสาวแม่ยายก็พาชมผลผลิต ไม่ได้ลงมา 2-3 วันก็ตื่นหูตื่นตาได้ลูกสาวแม่ยายว่าเพราะไม่ได้เห็นถั่วก็เป็นลูกเป็นหมาก มะเขือก็ออกดกดกเขียวสวยเหลือเกินอันนี้ส่วนผักบุ้งไม่สวยแล้ว แต่ก็กินได้ แต่ให้ขึ้นสวยกว่านี้ไม่สวยแล้ว น่าจะต้นเล็กๆเท่านี้ พอดีกินเลย เดี๋ยวเอาไว้นานกว่านี้เดี๋ยวก็เก๋ เอาไว้ทำพันธุ์ แต่ตัวนี้น่าจะไม่ได้ทำ มีเม็ดออกมานิดเดียวนี่ตุยหมดแล้ว อากาศเริ่มร้อนแล้ว ผักไม่สวยแล้ว นิดเดียว พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ลูกสาวแม่ยายกับพามาเบิงคุณแม่นเพิ่นฮดหมักถั่ว
สวัสดีครับ
เจ้าเป็นไผ
แม่นคนรอคือเก่าหั่นละหลังจาก
รออยู่นี่
รอแล้วเนาะหลังจากบ่ได้พ้อกันอาทิตย์หนึ่งเวียกหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่งาน งานลาดงานหลวง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาส้มแปลงผักแล้วก็เก็บผลผลิตที่เฮาปลูกไว้ มีบักถั่วแล้วก็บักพริก แล้วก็มะเขือ แต่มื้อนี้สิเก็บมะเขือเมื่อเนาะ
จ้า อย่างอื่นยังเก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้
ยังบ่พอเก็บ
เพราะว่า มันกำลังเป็นกระต่อม อะไรคือกระต่อม
<laughs> มันกำลังเป็น
มันกำลังป่ง
อะไร
กระต้อมมันนะกระต้อมน้อยๆนะ
เว้ายากเนาะ ภาษากลาง ให้คุณแมนยก ลูกสาวแม่ยายก็ให้กำลังใจอย่างเดียว คุณว่าจะได้กินกี่ล็อต คิดว่าถึงไหมสามช่อ แล้วก็มันก็จะน่าจะหมด แล้วเราก็จะได้ทำนาเนาะ คืนนะ คืนพื้นที่นา แล้วก็ไปปลูกฝั่งข้างห้วยเนาะ มันจะได้ไม่ได้รื้อ ปีนี้น่าจะยังไม่ถึง น่าจะตรงนี้ยัง น่าจะได้ทำนาใส่อีกปีหนึ่ง น่าจะเป็นไปปลายปี เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เพิ่นถึงจะได้มาจกมาลอกคลอง แต่ก็ลุ้นไว้ตลอดว่าอย่าเพิ่งถึง แต่หันไปทางนู้นก็เห็นแล้วกองดินเพิ่นก็จกห้วยขึ้นมากองไว้แล้ว แต่ก็ลุ้นว่าอย่าเพิ่งมาถึง เบรกไว้ก่อน ให้จกตรงฝั่งทางนู้นให้เสร็จก่อน กำลังเป็นดอกทุกหลุมทุกหลุมเลย ถึงแม้จะไม่สวย แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้กินอยู่ ว่าทีแรกว่าจะขอไอ้เบี้ยมะถั่วสีม่วงของสาวภูพานนะมาปลูก เพิ่นละว่ามันบ่แซ่บ เพิ่นว่ามันเป็นเหมือนถั่วกระดูก เพิ่นว่ามันไม่เป็นน้ำ เหมือนแบบว่าปลูกสวยงาม เพิ่นบอก เหมือนเอาไว้ไปใส่ส้มตำเฉยๆ น่าจะไม่ ถ้าเอามาตำนะมันไม่อร่อย มันไม่เป็นน้ำ เพิ่นบอก ก็เลยว่า อ่ะ ไม่เอาก็ได้ ถ้างั้นเอาถั่วปีถั่วพุ่มนี้ก็พอ ต้นแรก นี่เลย เอาเลยหรือเปล่านี่ เอาเลยไหม หรือยังเล็กอยู่ คุณแมน น่าจะยังเล็กอยู่บ่ ลูกสาวยายไม่อยากเอามัน นี่แหละ ใหญ่กว่าเพื่อน นี่ มันอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้หนึ่งลูก ฝั่งนั้นเพิ่งออก มีพี่เพิ่นบอกให้ใช้กรรไกร ต้องซื้อกรรไกรลงมาไว้ที่นาแล้ว มีอีกไหม ยังไม่เอา ยังไม่พอดีเอา ต้นนี้ เอาเลย ไม่สู้มือหมุนเอา 10 บาท ได้10 บาท 20ดีกว่า เพราะว่าซื้อเขาก็ได้นิดเดียว 20 บาท กัดเฮลสื่อพร้อมเด้ มีดไม่เข้า ทางนี้ล่ะ ยังไม่เอา ตัวนี้น่าจะแก่แล้ว กินแบบ โอ้โห ต้นนี้ดกที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วยที่พอกิน โอ้ลูกสาวแม่ยายขาย10 บาทดีกว่า รู้สึกว่ามันน้อย 10 บาท ต่อไปไปเก็บมะเขือม่วงจ้ะ มะเขือม่วง เอาเลยแล้วกันตัวนี้ก็ บอกคุณแม่ เอาเลยนะ ภูมิใจเสนอ ไม่ใช่เนาะ โอ้ยคนละต้น นี่ ไม่อยากกินเอง แต่อยากเก็บฝากคนอื่น ครั้งแรกตัวเองได้กินแล้วผลผลิต อันนี้ก็จะเอากลับบ้าน ก็แล้วแต่แม่จะแบ่งให้ญาติข้างบ้าน นี่ เป้าหมายอยู่ตรงนี้จ้ะ โอ้โห นี่ ไหนอีก พอ อันนี้เอาไว้ให้โตกว่านี้อีกนิดนึง หน่วยสุดท้ายแฟนรอ นี่ นี่จ้า ผลผลิตที่เฮาเก็บเมื่อกี้นี้เนาะจ้ะ กะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พาพี่น้องมาชมผักชมถั่ว เก็บผลผลิตกลับบ้าน เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ